ถ้าให้ผมนิยาม Spider-Man Across the Spider-Verse ผมอาจจะต้องใช้คำว่าสมบูรณ์แบบครับ มันคือหนังที่ทำให้ผมมีความสุขตลอดเวลา สอง ชั่วโมงกว่าๆที่มันมอบให้ผมครับ ผมดูจบแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมอยากดูภาคต่อไปแล้ว ผมมีความรู้สึกว่ามึงจะสามารถยาว เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงก็ได้ เพราะว่าทุกวินาทีมันมีความสนุก ความบันเทิง ความทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมอบให้กับเรามันมากมายมหาศาลจริงๆ ผมรู้สึกว่า Into the Spider-Verse เหมือนเป็นแค่การเปิดรูเล็กๆอ่ะ รูเล็กๆอ่ะ ที่ที่ที่ในจักรวาลที่กว้างใหญ่อะแต่ Across the Spider-Verse คือการเอาค้อนอ่ะมาทุบรูนั้นให้มันขยายใหญ่มากยิ่งขึ้น ขณะที่ Into the Spider-Verse หรือว่าภาคแรกเนี่ย เสียเวลาไปกับการแนะนำตัวละคร แนะนำคอนเซปต์ของ Multiverse แนะนำของตัวอะไรต่างๆ มากมาย จนอาจจะละเลยดราม่าที่อยู่ข้างในตัวละครจริงๆไปได้ แต่หนังภาคนี้คือการที่ให้เราเห็นสิ่งที่อยู่ภายในตัวละครโดยแท้จริงครับ เป็นหนังที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า โอ้โหเราเข้าใจทุกๆตัวละคร เราเข้าใจแรงผลักดัน เราเข้าใจปัญหาที่ตัวละครเหล่านี้ต้องเผชิญ แน่นอนว่าหนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นก็คือ Miles Morales พระเอกของเราแน่นอน แต่อีกหนึ่งตัวละครที่โดดเด่นพอๆกันเลยก็คือ Spider-Gwen หรือ Gwen Stacy นะครับ ตามที่เหมือนรีวิวเมืองนอกเขาบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นขึ้นมา แล้วทำให้ Spider-Gwen เป็นมากกว่าแค่ Gwen Stacy ที่เป็น Spider-Man มันมีเรื่องราว มันมีดราม่า มันมีมุมมอง เป็นสิ่งที่ต้องเอาชนะไม่ต่างจากกัน นี่คือหนังที่ทำให้ผมสนุกได้ตลอดเวลาในเชิงของเนื้อหา อันนี้เราพูดกันในเชิงของเนื้อหาก่อนนะ ว่ามันมีสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาจริงๆอ่ะ ปัญหาของตัวละครเรื่องราววายร้ายที่ต้องเจอ นู่นนั่นนี่ต่างๆมากมาย แล้วหนังก็เป็นหนังหลายอย่างมาก อาจจะเปิดเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ธรรมดาสักเรื่องนึง สักพัก เฮ้ย เป็นหนังรัก เฮ้ย สักพักเป็นหนังครอบครัว เฮ้ย สักพักเป็นหนังตามล่า สักพักเป็นหนังสืบสวน สักพักเป็นอะไร คือมันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในตลอดเวลา ซึ่งบางทีหนังบางเรื่องเวลาที่เปลี่ยนเขาพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นหนังแนวอื่น มันจะรู้สึกว่าประดักประเดิด รู้สึกว่ามันไม่ smooth หรือทำในเวอร์ชันนั้นไม่ค่อยดี แต่หนังเรื่องนี้ไม่ใช่ครับทุกๆครั้งที่เขา shift ตัวเองเป็นหนังแนวหนึ่ง เขาทำมันได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย ตัวละครนี้มันมีความรู้สึกต่อกัน เรารู้สึกถึงความสัมพันธ์ของพ่อแม่ ความผิดหวังต่อพ่อแม่ อะไรต่างๆมากมายที่เขาอยากจะให้เรารู้สึก หรือแม้แต่ดราม่าตัวละครที่เราไม่อยากจะเอาใจช่วย เราก็รู้สึกกับเหมือนกันว่ามันแบบโห มันทำให้เราเข้าใจตัวละคร เข้าใจมุมมองวิธีคิดได้ หรือตัวละครที่มันอยู่ตรงข้ามกับพระเอกอะเราไม่ควรจะรู้สึกอะไรกับมัน แต่เราก็เข้าใจมุมมองและวิธีคิดของมันว่าทำไมมันถึงได้เลือกทำแบบนี้ มันเจออะไรมันถึงต้องเลือกทำแบบนี้ มันชัดเจน แจ่มแจ้ง และทำให้ผมรู้สึกว่า โอ้โห นี่คือนี่คือภาพยนตร์ที่มันมันมันสุดยอดจริงๆมันทำให้เราเข้าใจทุกอารมณ์ตลอดเวลาอยู่ๆมันจะเปลี่ยนเป็นหนังไล่ล่าแนวตึงเครียดจริงจังแบบโมโหร้ายก็ได้จะเปลี่ยนเป็นหนังแบบตลกขบฮาช่วงเวลาหนึ่งตลกขบฮาเป็นสู้กับวายร้ายตลกตลกสักตัวนึงมันก็ได้หรือเป็นแอคชั่นไล่ล่าที่โคตรมันก็ได้คือมันกลายเป็นหนังที่แบบกูอยากจะเป็นอะไรนะวินาทีนั้นกูเป็นได้โดยที่กูยังคงความยอดเยี่ยมระดับห้าดาวได้อยู่ในทุกๆมิติ ผมสนุกกับมันแบบในระดับที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่ไม่มีความสุขกับการดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนี้มานานแล้วอ่ะมันมีจุดที่เกิดขึ้นแล้วเราคาดไม่ถึงไหมมีคุณดูไปสักพักคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันจะเล่าอะไรกันแน่วะมันจะบอกอะไรกันแน่วะคุณเหมือนว่าคุณจะเดาได้สักพักคุณรู้สึกเหมือนคุณจะเดาได้เฮ้ยมันพลิกไปอีกทางนึงวะพอคุณรู้สึกว่ามันพลิกไปอีกทางนึงคุณจะเดาได้คุณจะได้มันพลิกกลับมาอีกทางนึงแล้วมันก็ใส่เขาเรียกว่าใส่ประเด็นใส่ปมใส่ความขัดแย้งเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเพิ่มเข้าไปเรื่อยเพิ่มเข้าไปเรื่อยคือคือคุณไม่รู้สึกว่านี่คือเหตุการณ์เดียวแล้วมันจบไม่ใช่มันมีเหตุการณ์อื่นมันใส่เข้ามาให้เราเรื่อยๆแล้วพอมันใส่เข้ามามันไม่รู้สึกว่าฝืนมันรู้สึกเป็นธรรมชาติแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะนำพาไปสู่อะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ตลอดเวลานี่คือความรู้สึกแบบนั้นแล้วเวลา moment จบโอ้โห moment จบ แม่งสุดจริงๆคุณมันสุดทำให้เรารู้สึกแบบตื่นเต้นอ่ะผมอยากจะแบบมึงฉายพรุ่งนี้เลยได้ไหมภาคต่อไปมึงฉายพรุ่งนี้เลยได้ไหมกูทนไม่ไหวแล้วกูไม่อยากรอกูไม่รู้ว่ากูต้องรอไปเท่าไหร่ถึงภาคหน้าแต่แบบโอ้โห มันจบได้แบบ ตื่นเต้นอ่ะมันจบได้เหมือนกับเราดู Two Tower The Lord of the Ring The Lord of the Ring Fellowship of the Ring ที่แบบจบแล้วแบบอ้า ตอนหน้าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมามึงมาทีได้ไหมมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยนี่คือสิ่งที่เนื้อหาของหนังสามารถเล่าไปได้งานภาพนี่คือโอ้คืออย่างที่หลายๆรีวิวเมืองนอกเขาบอกภาคแรกเนี่ยมันดันบาร์ไว้สูงมากๆแล้วนะแต่นี่คือหนังที่ทะลุฟ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆครับนี่คือหนังที่ทะลุฟ้าจริงๆโดยเฉพาะโลกของเกวนสเตซี่นี่คือโลกที่ผมชอบมากที่สุดมันไม่ใช่ spoil รีวิว spoil เพราะฉะนั้นผมจะไม่สามารถบอกคุณได้เพราะอะไรแต่มันมีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษมากๆกับโลกใบนี้นะครับรวมถึงโลกอื่นๆที่เราได้เห็นเนี่ยมันก็จะมีความแปลกมีความแตกต่างมีความ unique เป็นของตัวเองมันไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปแต่ ลายเส้นมุมมองวิธีคิดมันเปลี่ยนไปเลยเราเห็นตัวละครภาคที่แล้วเราเห็นตัวละครในมิติอื่นมาอยู่มิติเราแต่อันเนี้ยตัวละครจากมิติเราไปอยู่มิติอื่นแล้วมันแบบ แล้วมันสนุกอ่ะมันสนุกตลอดเวลามันมันตลอดเวลามันตื่นเต้นตลอดเวลาที่ทุกๆครั้งตัวละครทะลุมิติเป็นมิติใหม่เราอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรได้บ้างนะครับ Spider-Man คนใหม่ๆเองก็เจ๋งทั้งหมดนะครับมี มีความแบบไม่ใช่แค่ another Spider-Man อ่ะมันไม่เหมือนอันนั้นที่อันเก่าๆมันรู้สึกว่าความซับซ้อนในตัวละครมันน้อยแต่เนี่ยมันจะมีความ unique มันมีมุมมองมันมีวิธีคิดมันมีความแสบเป็นของตัวเองมันไม่ใช่แค่แบบว่า just another Spider-Man ขึ้นมาเฉยๆมันมีอะไรมากไปกว่านั้นด้วยหนังมีมุมกล้องที่ทำให้ผมตระหนักได้ว่าทำไม Spider-Man มันถึงได้แบบ ทำไมถึงเป็นที่นิยมอ่ะ นึกออกไหมเราเราเราดูหนังซูเปอร์ฮีโร่มาเยอะอะเราก็ลืมไปสักพักว่าเฮ้ยทำไม Spider-Man มันถึงได้เป็นที่นิยมเพราะว่า แม้แต่ตอนที่เขาทำอะไรที่แบบปกติธรรมดาทั่วไปอะ เวลาวิ่งเวลาโหนใยเวลาไปช่วยเหลือคนอะแม่งพิเศษว่ะมันไม่ใช่แบบบินเข้าไปช่วยหรือแค่เดินวิ่งเข้าไปเร็วๆมันคือการโหนใยแล้วถ้าเรามีมุมกล้องที่มันดีอะ มันจะทำให้ทุกๆครั้งที่เขาจะช่วยคนหรือโหนใยเป็นเป็นรอบที่ เจ็ดหมื่น ล้านอะแต่มุมกล้องคุณเปลี่ยนไปวิธีวางกล้องคุณเปลี่ยนไปไอ้เหี้ยมึงสนุกอะ มันเร้าใจขึ้นทุกครั้งอะแล้วแบบแล้วสไปเดอร์แมนแต่ละคนอะแม่งก็มีวิธีโหนใยไม่เหมือนกันด้วยนะไอ้สไปเดอร์แมน อันนี้สไปเดอร์แมนคนโน้นสไปเดอร์แมนคนนั้นมีใยวิธีกระโดดวิธีหมุนแม่งแม่งไม่เหมือนกันอะมีอะไรที่มันแบบว่าทำให้เราแปลกใจได้ทุกๆวินาทีที่เกิดขึ้นมามันมันหนังมันรู้สึกว่ามึงเอาไปอีก มึงเอาไปอีก มึงคิดว่ามึงพอใช่ไหมมึงเอาอันใหม่ไปอีกมึงตื่นเต้นไปอีกกูใส่เนื้อเรื่องอันนี้ไปอีกกูใส่ตัวละครนี้เข้าไปอีกบีบมึงอารมณ์อีกบีบมึงทางสายตาอีกบีบมึงคือให้มึงเห็นในสิ่งที่มึงไม่เคยเห็นมาอีกในเชิงเรื่องราวบีบเข้าไปอีกคือมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นที่มันไต่ระดับเราไปเรื่อยๆแล้วแบบด้วยความที่หนังมันยาวสองชั่วโมงกว่าด้วยมันก็เราก็แบบไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนเราคิดว่าอ๋อเดี๋ยวมันต้องจบตรงนี้เฮ้ยมันไปต่อวะเฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องจบตรงนี้เฮ้ยไปต่อวะเฮ้ยมันมันต้องเจอกันตรงนี้เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ไปต่อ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 อีกโอ้โหผมแบบ โอ้ มีความสุข นี่คือสองชั่วโมงครึ่งที่ผมมีความสุขมากๆคือผมมีความสุขตั้งแต่วินาทีแรกอะที่หนังมันฉายจนกระทั่ง จบเครดิตอะมันไม่ได้มีฉาก end credit นะทุกคนผมย้ำก่อนมันไม่ได้มีอะไรเป็น end credit แต่ว่าเพลงที่เขาเลือกใช้โอ้โหเกือบลืมพูดเรื่องเพลงเพลงก็ดีมาก ดีมากแบบโอ้โหดีจริงๆเพลงมันมันมันคือส่วนหนึ่งของตัวละครมันไม่ใช่แค่ ดนตรีประกอบนะทุกคนมันคือมันคือส่วนหนึ่งของตัวละคร Spider-Gwen ก็มีเพลงหนึ่ง Miles ก็มีเพลงหนึ่งตัวละครอื่นก็มีเพลงหนึ่งแล้วเพลงหนึ่งมันมันกลายเป็นภาพสะท้อนของตัวละครอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครดนตรีมันกลายเป็นเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ไปเลยอ่ะโอ้โหมัน มันสะท้อนภาพตัวละครตลอดเวลาแล้วเราตื่นเต้นอ่ะเราเราเราทุกครั้งที่เพลงใหม่ขึ้นเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของหนังอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นน้ำหนึ่งเดียวของหนังแล้วมันแล้วมันทำงานได้ผลจนกระทั่งแม้แต่ฉากเครดิตอ่ะคือหนังจบไปแล้วแล้วมันเครดิตขึ้นอ่ะเพลงนั้นผมยังรู้สึกว่ามันเป็น part หนึ่งของหนังที่ มันพยายามจะส่งเรากลับออกไปจากโรงภาพยนตร์อ่ะผมสามารถนั่งดูอย่างเงี้ย แล้วก็พอมันก็จบมันก็ไม่มีอะไรเครดิตหนึ่งขึ้นและเครดิตสองก็มีเพลงใหม่ขึ้นมาแล้วมันก็แบบ มันยังให้อารมณ์ของหนังเรื่องนั้นมันยังต่อเนื่องทางอารมณ์ของเรากลับมาได้ แบบแบบไม่รู้จบอ่ะเป็นหนังที่ผม ผมนั่งดูเครดิตไม่ใช่เพราะว่ามันจะบอกว่าจะมีฉากต่อไปเพราะมันไม่ได้บอกมันไม่มีอะไรให้เราดูอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรานั่งไปด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์เรายังพุ่งพล่านอยู่ว่ะดนตรีตรงนี้ยังต่อเนื่องอารมณ์ในใจของเราไปได้อีกมันแบบโอ้โห อย่างที่บอก สมบูรณ์แบบไร้ที่ติมากๆสำหรับผมนะครับ Across the Spider-Verse ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงพูดอย่างนี้นะครับดูบนจอที่ใหญ่ที่สุดถ้าคุณได้ถ้ามี IMAX ดู IMAX ผมรู้ว่ามันราคาแพงแต่ดูเถอะครับมันคุ้มค่าทุกวินาทีตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณดูยันวินาทีสุดท้ายที่เครดิตมันขึ้นเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะคุยกันในช่องแชทนะครับ